ก่อนรับชมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราตรงนี้เลยค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่องตระกูล ออ story นะคะ วันนี้เราจะทำเมนูอะไรคะนะอ้อ แบบอ๋อ
เส้นค่ะ เมนูเส้น
นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยว สูตรตระกูลออนั่นเองนะคะ มาดู วัตถุดิบกันดีกว่าค่ะ ก็จะมีอะไรคะนะอ้อพูดเลย
หมู ลูกชิ้น ถั่วงอก เส้นก๋วยเตี๋ยว ผักชี
เกี๊ยมชาย
กุ้งแห้งค่ะ
ท็อปปิ้งเกี๊ยมชาย
มา กุ้งฉ่าย อันนี้กระเทียมเจียว
เจียว แล้วก็จะเพิ่มท็อปปิ้งเกี๊ยวด้วย
เกี๊ยวอีกอย่างหนึ่ง
นะคะ
ไป
ไปลงมือทำเลยดีกว่าค่ะ
ลงมือดีกว่า ไป
ทุกคนเราก็จะต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนเลยนะคะ เพื่อจะทำน้ำปรุงน้ำซุปของก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ รอยาวๆค่ะจะสำเร็จรูปลงไปสักนิดนึงนะคะ
ใส่หมดนี่เลยค่ะ
หมดเลย <laughs> หมดเลยค่ะ ไม่นิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปรุงลูกชิ้นลงไปด้วยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ค่ะ ใส่ลูกอุ้ยลูก
อุ้ยมือ
ดีๆลูก หนูเทสิลูก
เออทีเลยแบบ โอเค
เทเลยลูก เบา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  นี่นะคะทุกคนแล้วเราก็รอ ให้เดือดเดือดนะคะแล้วก็จะยกไปปรุงนะคะ จะใส่ผักนิดนึงนะคะ จะโหลนแบบนี้ไม่ได้นะคะ น้ำอิงรอ น้ำอิงดูดิ คนดิ ลูกชิ้นเริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวเราหลวนหมูกันเลยนะคะหลวนหมูค่ะ ว้าว
เห็นเลยข้างฟ้าเลยมั้ง เอาไปจับกระทะยังเห็นข้างบน
เอามาเออเอามา อันนี้ไม่เอา
ให้บนปักปักลงเลย
อันนี้
แตกแล้วนะคะ เอ้ย
ทำไมมันไม่สุกเลยอ่ะ
ใจเย็น เมื่อไหร่จะสุกค่ะลูก
ไม่รู้ค่ะแต่ที่เรารู้ก็คือเมื่อยแค่แล้ว
กล้ามขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ แม่ขากล้ามขึ้นแล้วนะคะแม่ขา ก็เริ่มสุกแล้วใช่ไหมคะ เริ่ม
อืมใช่
เริ่มนะคะ เริ่ม
ใช้คำว่าลืม
นะคะ อันนี้ทำแบบ
เฮ้ยขาดอีกแล้ว
ท็อปปิ้งข้างเคียงนะคะมีเกี๊ยวนะคะ
อย่ากดแรงดิ
อันนี้แผนกห่อเกี๊ยวนะคะแผนกห่อเกี๊ยว เราคาดว่าไม่เกินสองทุ่มน่าจะได้กินนะคะ เกี๊ยววันนี้นะคะ
มื้อไหนมื้อไหนอะ
มื้อไหนก็ไม่รู้นะคะ ควบควบไปเลยนะคะ นี่ลวกถั่วงอกนะคะ แล้วก็ลวกผักนะคะ พออุ๊ <laughs> ลูกค้ามารอ ลูกค้ามารอ
เดี๋ยวหนึ่ง
เดี๋ยวหนึ่ง
อุ้ย อุ้ยทะเลาะกันทำไมเป็นเพื่อนกันได้ไหม
โอ้โหตัวขนาดนี้
อืมเดี๋ยวมันต้องใส่น้ำอีก
ลวกเส้นเลยค่ะป้าอ้อลวกเส้น
โอ้
เราทำกินเอง นะคะทุกคน ลองลวกนะคะทุกคนเอาแบบกินได้นะคะทุกคน
โหได้
นี่เส้นหมี่มันได้ทำไมมันเล็กจัง
เส้นเล็ก
อย่างนี้เขาเรียกหมี่นะที่โคราช
โอเคค่ะ
นี่หยิบ ยัง
ค่ะ
ทำไมมันเร็วจัง
ทำไมเร็วจัง
ไปค่ะ ค่ะอ่ะ ลูกค้ามารอเต็มร้านแล้วนะคะแม่ค้า
นี่ค่ะได้แล้วค่ะ
อันนี้เต้าอู้เหรอ
อ่า นี่เอาถ้วยมาเลยสิแล้วก็มาใส่เลยเด็กอ่ะ
นะคะ
นี่นะคะ
กะทิเอ่ออันนี้เกี๊ยมชายกุ้งแห้งหน่อยนึง
นี่ค่ะ ก็ กุ้งแห้งนิดหนึ่งหมู แล้วก็
แล้วก็
กระเทียมเจียวนี่ใส่ไปนะคะ
ของชอบมากๆค่ะ
แล้วก็ผักนิดนึง โอเคใครชอบผักมากก็เติม
ว้าว ลูกชิ้นสักน้อยหนึ่ง ลูกเดียว ลูกเดียวนะคะ
ให้ลูกชิ้นสองลูก
ให้ลูกชิ้นสองลูกนะคะ
ถ้าหนึ่งคนติดแล้วโอเคค่ะ
ค่ะ ลองดูสิคะเป็นยังไง
นี่เย้ น่าทานไหม
insert insert นิดนึง
เดี๋ยวเราไปเติมเครื่องปรุง
เป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรตระกูลอนะคะ
เดี๋ยวชิมให้ดู
ใช่ไหมคะน้องออไปค่ะตักเลยค่ะน้องตักเลย
อืมน้ำอร่อย
อร่อยแบบว้าวอ่ะ กินกันเงียบเนาะ
นี่ก็น้ำมันเค็มไปหน่อยเนาะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับวันนี้ทำคลิปก๋วยเตี๋ยวนะคะเป็นไงคะอร่อยไหมคะน้องอ้อฮัลโหล
อร่อย
และน้องอ้อย
อร่อยจ้า
อันนี้แม่ อร่อยได้อยู่นะคะก็ โว้ ค่ะก็ พบกันใหม่นะคะคลิปหน้าแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะคะตระกูล ออ story ไป
ดูวิวค่ะโชว์วิวหน่อยโชว์วิวหน่อย
ค่ะเดี๋ยวเราจะ แล้วไปเราเดิน เดี๋ยวเราจะพาไปโชว์วิวนะคะปิดท้ายคลิปนิดนึงค่ะ
บ๊ายบาย
บาย
นี่สมมติว่าเดินนี่สิใครอ่ะ
อ่านี่ไงคะทุกคนเดินไปเลยค่ะเดินไปเลยค่ะเดินไปเลยค่ะ เดินมานะคะจากบ้านนี่คือ ลัดเลาะตามคันนาไปนะคะไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นะคะเป็นการเอ็กซ์ไซส์แล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยนะคะหลังจากที่กินอิ่มกันมาแล้วนะคะ ข้างหน้าว่าไงคะข้างหน้า
เร็วค่ะเดี๋ยวไม่ทันฝน
ยังไม่ทันฝนค่ะ คนบรรยากาศแบบร่มรื่นมากเลยนะคนแบบเสี่ยงว่าวันนี้ฝนตกแน่ๆแบบน่าจะตกอะทุกคน